สานฝันกับมูลนิธิโสมเกาหลีตังกุยจับ สนับสนุนโดยโสมเกาหลีตังกุยจับตราแปรงสีฟันคู่
น้องโบเด็กเรียนดีแต่มีฐานะยากจน ผู้ที่มีความใฝ่ฝันในอนาคต อยากจะเป็นครู ความขยันหมั่นเพียรในปัจจุบัน อาศัยความดี ความกตัญญูช่วยงานทางโรงเรียนอยู่เป็นประจำ จึงทำให้เธอเป็นที่รัก ที่เอ็นดู ของคุณครูและเพื่อนๆที่โรงเรียน ความโชคร้ายในวัยเยาว์ พ่อของน้องโบก็ต้องมาด่วนจากไปเมื่อสี่ปีก่อน ปัจจุบันนี้อาศัยอยู่กินอยู่กับแม่ มีรายได้เพียงเล็กน้อย สองชีวิตต่อสู้ด้วยความยากลำบาก แม่ลูกผูกพันอยู่กันเพียงสองคนหลังจากกลับจากโรงเรียน น้องโบก็จะทำงานทุกอย่างเพื่อรอแม่ ในบางวันแม่ออกไปรับจ้าง กลับไม่เป็นเวลา บางวันมีกับข้าวอร่อยๆ กลับมาที่บ้าน แต่ในบางวันแม่ก็ไม่มีอะไรกลับมาให้เราได้กิน ก็ต้องทนอด ทนความหิวโหยต่อไป และด้วยความฝันที่อยากจะเป็นครูในอนาคต เธอจึงต้องเรียน และบอกตัวเองว่า ท้อและหยุดเดินไม่ได้ จะต้องก้าวต่อไป และเอาชนะความจนไปให้ได้
มูลนิธิโสมเกาหลีตังกุยจับ โดยคุณเจริญสุขกิจอิทธิ ประธานมูลนิธิโสมเกาหลีตังกุยจับ ขอมอบทุนสำหรับคนดีที่มีโอกาส เป็นจำนวนเงิน ห้าพัน บาท หากท่านพบเห็นคนดี คนขยัน แต่ด้อยโอกาส ทางมูลนิธิโสมเกาหลีตังกุยจับ ยินดีที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสังคม
ผมมีความยินดีที่จะเป็นส่วนหนึ่งเพื่อช่วยเหลือสังคมครับ
สนับสนุนโดยโสมเกาหลีตังกุยจับ ตราแปรงสีฟันคู่